เที่ยวตลาดโรงพักเก่าสัพยาแล้วเรียบร้อยเราก็ต้องมาเติมพลังกันนะครับ ตอนนี้อยู่กลางเมืองชัยนาทพร้อมกับเจ้าถิ่นแล้วนะครับ คุณหนิงรัติการผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาชัยนาทนั่นเองนะครับ มาชัยนาทกลางเมืองแบบนี้ควรจะไปกินร้านอะไรครับ
ค่ะทราบมาว่าพี่เอิร์ธชอบทานปลาหนิงก็เลยจะพาไปที่ร้านอิ่มอร่อยปลาแม่น้ำค่ะ นอกจากจะมีปลาแม่น้ำสดๆแล้วนะคะ ผักสวนครัวเนี่ยค่ะเขาก็ปลูกเองด้วยค่ะ
โอ้โหแค่ฟังก็สุขภาพดีแล้วเนอะว่าแล้วคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยครับ มาถึงที่ร้านปุ๊บครับเมนูปลาเต็มโต๊ะสมกับชื่อร้านจริงๆครับตามมารยาทต้องคุยกับเจ้าของสูตรและเจ้าของร้านก่อนสวัสดีครับแม่คร
สวัสดีครั
บ
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีค่ะ
ร้านแม่บอกว่าจริงๆไม่ขายเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเลย
คอนเซปต์ของเราคือมาเขื่อนเจ้าพระยาต้องทานปลาแม่น้ำนะคะ
คุณหญิงในฐานะเจ้าถิ่นบอกว่ามากินบ่อยแล้วมาถึงเห็นบอกว่าเมนูไหนที่เอิญไม่ควรพลาด
ยำเมี่ยงปลาทอดค่ะพี่เอิร์ธจะเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ รสชาติมันจะเข้มข้น
อันนี้ผมขอกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนได้ไหม
รสชาติดั้งเดิม
มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆแต่ถ้าเป็นสาวแซ่บบอกว่าต้องมี
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ผมลอง พอยิ่งกินกับน้ำจิ้มนะมัน fresh ขึ้นมาเลย
มัน fresh ใช่ใช่
แล้วมันคือมันไม่ได้เผ็ดแต่ว่ามันรสจัด
ต่อมน้ำลายแตกเลย
ซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยสูตรไปได้จากไหนทำไมมันทั้งยำทั้งเมี่ยง
ตื่นเลย คุณแม่คิดเองนะคะ เราก็เลยคิดว่าเอาปลาที่มันตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะๆอ่ะเราก็เอามาแล่เอาก้างออกไป แล้วก็มาทอดแล้วก็มาทอดซ้ำใช่ก็ต้องจะเน้นใช้น้ำมันปาล์ม
ก็คือต้องทอด2 ครั้งแล้วน้ำมันอ่ะ
แล้วก็มาบวกความหอมใช้น้ำมันมะพร้าว
อ๋อ
ใช้สองอย่างรวมกันเวลาทอดนี่มันจะหอมแล้วสีจะสวย น้ำเมี่ยงนี่เด็ดสุดก็คือเราจะใช้น้ำตาลโตนดห้วยกดอำเภอสรรบุรีมะขามเนี่ยก็เป็นมะขามชาวบ้าน
ถัดไปอันนี้ก็ยังคงเป็นปลา
ถัดไป เป็นปลาทอดรวม
คราวนี้อยากซดคล่องคล่องคอ
ค่ะ ก็ต้องเป็นต้มยำในหนึ่งหม้อนี่เราทำปลาสองชนิด
เข้มข้นทานแล้วก็สดชื่นได้กลิ่นของสมุนไพรค่ะ
เนื้อมันจะนุ่ม
คือกินแล้วแบบรู้เลยสมุนไพรมาก
ใช่
และปิดท้ายจานไหนครับแม่
ยำปลากระเทียมโทน
เรียกว่ามาร้านนี้คนรักปลาไม่ผิดหวังครับที่สำคัญมาเจอแม่มีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจ กดไลค์กดแชร์เพจรายการ และเพจของร้านอาหารอิ่มอร่อยปลาแม่น้ำลดทันที 5% ค่ะสำหรับค่าอาหารนะคะ ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 5% ถึงสิ้นปีนี้ค่ะ